สวัสดีครับแฟดครับ
สวัสดีครับหนึ่งครับ พี่แฝดครับ
ครับผม
ในปัจจุบันเนี่ยครับการทำประชุมออนไลน์อะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้กล้องแค่หนึ่งตัวครับพี่
อืม
แต่ถ้าเราอะอยากใช้กล้องมากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมครับ
อืม ก็ต้องบอกว่าสามารถทำได้นะครับ ปัจจุบันการประชุมออนไลน์ที่ใช้กล้องมากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยก็ทำได้ง่ายนะครับ ได้ราคาย่อมเยาด้วยนะครับ แต่เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยจะทำแต่ละครั้งแต่ละทีเนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ และราคาค่อนข้างสูงครับผม
ครับผมและณปัจจุบันเนี่ยพี่มันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ
อ่าอุปกรณ์นะครับผมก็จะจริงๆก็จะประกอบไปด้วยอ่าตัวกล้อง AVer Cam ห้าห้าศูนย์ นะครับผมซึ่งก็จะมีคุณสมบัติก็คือ ตัวกล้องรองรับความละเอียดสูงสุดถึง โฟร์ เค นะครับสามารถซูมได้สูงสุดถึง สิบสอง เท่า Optical นะครับแล้วมาพร้อมกับ Dual Lens นะครับผมและที่สำคัญเลยเนี่ยเขามีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ out มาให้ด้วยนะครับหรือว่า จะใช้ตัวกล้องเป็น AVer Cam ห้าสองศูนย์ Pro T ก็ได้นะครับตัวนี้ก็รองรับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมแล้วก็มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ out ด้วยเช่นกันครับ สำหรับตัวรวมสัญญาณภาพนะครับผมใช้เป็นตัวของ Blackmagicdesign นะครับ ATEM Mini Pro นะครับผมซึ่งจะรองรับสูงสุดได้ถึง สี่ Input นะครับผมแล้วก็มี ยู เอส บี Output นะครับไปต่อเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับอันนี้ก็จะสะดวกและใช้งานง่ายครับ
อืมครับพี่ แล้วเรื่องเสียงล่ะครับพี่
อ๋อเรื่องเสียงนะครับผมก็ตอนนี้ผมใช้เป็น AVer Phone ห้าสี่ศูนย์ นะครับตัวนี้ก็คือเป็นไมค์และลำโพงในตัวนะครับสามารถต่อพ่วงสูงสุดรวมกันได้ถึงสูงสุดถึงสามตัวนะครับผมและเป็น ยู เอส บี เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลยครับผม ก็รองรับการใช้งานสูงสุดถึง ยี่สิบ คนนะครับภายในห้องประชุมครับผม
ครับผมแล้วการเชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยพี่มันยุ่งยากไหมครับ
อ๋อการเชื่อมต่อก็ง่ายๆครับผมเราต่อพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ out จากหลังกล้องอะครับผมมาเข้า in ที่ตัว Blackmagicdesign ได้เลยนะครับผมพอมาเข้าแล้วก็ต่อ ยู เอส บี out นะครับไปตัวที่ตัวโน้ตบุ๊กแค่นี้เองครับผมง่ายๆเลยครับ
อ๋อครับง่ายมากเลยนะครับผม
ครับผม
แล้วก็การใช้งานล่ะครับพี่มันใช้ยากไหมครับพี่ช่วยสาธิตให้ผมดูหน่อยได้ไหม
อ่ะการใช้งานก็ง่ายๆครับเมื่อเราต่อมาแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราอยากจะสลับภาพอะครับเราสามารถกดที่บนปุ่มของตัว Blackmagicdesign ได้เลยนะครับอย่างเช่นว่าจะสลับกล้องเป็นภาพพี่นะครับผมก็กด อ่าจะสลับกล้องเป็นภาพรวม
อืม
ก็กดแค่นี้เองครับผมกดสลับไปสลับมาได้เลยที่บนตัว Blackmagicdesign ได้เลยครับผม
ครับพี่แล้วตัว ATEM Mini Pro เนี่ยครับมันมีฟีเจอร์อะไรเด่นๆอีกไหมครับ
อ่าอีกฟีเจอร์หนึ่งที่จุดเด่นของเขานะครับผมก็คือเขาสามารถทำ Picture in Picture ได้ก็คือทำภาพซ้อนภาพได้นะครับแล้วก็กดที่ตัว Blackmagicdesign เหมือนกันนะครับผมก็จะเลือกมุมได้ทั้งหมดสี่มุมนะครับ เนี่ยครับผมสามารถเลือกมุมได้เลยนะครับ ว่าจะใช้มุมไหนตรงไหนครับผม
อืมครับผมสุดยอดมากเลยนะครับพี่แฟด
ครับ
ทั้งสลับภาพได้ยังทำภาพซ้อนได้อีกด้วย
อ่าใช่ครับผม
ครับผมแล้วพี่แฟดครับพี่แฟดช่วยแนะนำอุปกรณ์ทั้งหมดอีกสักรอบได้ไหมครับ
อ่าได้เลยครับผมสำหรับอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ต่อใน Solution วันนี้ก็คือจะเป็นกล้อง AVer Cam ห้าห้าศูนย์ นะครับหรือว่า AVer Cam ห้าสองศูนย์ Pro T ก็ได้นะครับผมส่วนตัวรวมสัญญาณภาพเราใช้ Blackmagicdesign นะครับ ATEM Mini Pro นะครับผมสำหรับเสียงนะครับเราสามารถใช้เป็น AVer Phone ห้าสี่ศูนย์ ได้เลยครับผม
ครับผมดีมากเลยนะครับปัจจุบันนี้อุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะครับผมใช้งานง่ายและราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ใช้งานง่าย ใช่ครับถูกต้องครับผม ก็ผมขอจบคลิปการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ